สวัสดีครับผมทวัตชัยนองสุดนะครับ APO หกห้าหนครับวันนี้ผมจะมาในเพลงของขวัญจากก้อนดินครับเราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่งตลอบ,บ้างไร้ค่าไร้ความหมายอ่อนแอเหมือนคลนไหลไปตามทางเรื่อยไป นำแห้งไปก็แต่กระแหงมีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเราเหนี่ยวรั้งเราไว้ให้กล้าแข็งรวมผู้คนมากมายให้ตรงพลังแข็งแรงรวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นด,ดิน เราก็รู้พอต้องเหนื่อยสึกเพียงไหนต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้นกพราพ่อรู้พอคือพลังแห่งแผ่นดินให้เราพออยู่พอกินกันต่อไปหาเจอหาของขวัญให้พ่อสุดลม เราถึงพร้อมจะพร้อมกันได้ไหมบวกกันเป็นดินเดียวให้พอได้สุขใจไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมาเราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยจริงเพราะพ่อรู้พอ่อถืออทั้งแงแห่งแผ่นดินให้เราพออยู่พอกินกันต่อไปาหากเจอหาของขวัญให้พ่อสักล่องเราถึงพ้องจะพร้อมกันได้ไหม ัวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจไม่ต้องเหนื่อยกันไปอย่างที่เป็นมาช่วยกันทำความดีให้พ่อได้สุขใจไม่ต้องเหนื่อยกันไปอย่างที่แล้วมาครับ Thank yeah. you.